นี่ฮอลลีวูดจองตัวแล้วนะ
เดี๋ยว
ฮะ
อย่ามาตบตาผม
ตบตาอะไรคุณนะ
ไอ้เฮียเนี่ยเดินขายมาอยู่วัดท่าพระ อย่ามาตบตา
ไม่ใช่สิ
อาจารย์ สตันเฮียอะไรเพิ่งออกจากคุกมาไอ้สัตว์เนี่ย
คู่แข่งของ จาพนม
ชื่ออะไร
จาจะจริงจาจะจริงจามาจะจริงจา
ชัดเลย
จา
ชัดเลยปัญญาอ่อนนี่ใช่ได้ไอ้เฮียเนี่ย เฮ้ย
5 4 3 2มา
โอ้โหตายไอ้สัตว์ตาย
ให้ดูสตันดีกว่า
เอามีมาอีก
นี่อาจารย์ของจาพนมเลยนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ดู
จ่า
พูดอะไรอย่าให้มันเวอร์มากนะ
เอ้า
นี่มึงกล้าไปจ้างเขามาเลย
ไฟที่แล้วอัดวิดีโอกูยังกล้าจ้างนางแบบไปเลยตั้ง 2,000
อ่ะโถ่ไอ้เหี้ยแค่ 2,000 แล้วนี่อาจารย์เขาใครเขาชื่ออะไร
7 ปีอาจารย์ของจาพนม
เฮ้ยจริงอ่ะนี่คนที่อยู่เบื้องหลังเลย
ดู
ครับผม
อ๋อ
อาจารย์ครับอาจารย์ครับอาจารย์ผู้สอน นี่สตันเลยนะตัวเจ็บตัวแทนเลยเนี่ยบางทีฉากไหนไม่ไหวก็มา นี่ฮอลลีวูดจองตัวแล้วนะ
เดี๋ยว
ฮะ
อย่ามาตบตาผม
ตบตาอะไรคุณนะ
ไอ้เฮียเนี่ยเดินขายมาอยู่วัดท่าพระ อย่ามาตบตา
ไม่ใช่สิ
อาจารย์ สตันเฮียอะไรเพิ่งออกจากคุกมาไอ้สัตว์เนี่ย
พูดอะไรให้เกียรติไอ้สัตว์เขายิ่งวิสามันกันอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวมันจะซวยไปเนี่ยไอ้เหี้ยมันคนละคนแล้ว
ทำไม คนละคนเลย
นี่คู่แข่งของ จาพนม
ชื่ออะไร
จาจะจริงจาจะจริงจามาจะจริงจา
ชัดเลย
จา
ชัดเลยปัญญาอ่อนนี่ใช่ได้ไอ้เหี้ยเนี่ย
เขาไม่มีเวลามาสนุกกับมึงนะ นี่ให้สนุกสนานเดี๋ยวนะอาจารย์เดี๋ยวดูท่าสวยๆเยอะแยะเลย
พี่นุ้ยครับ
อะไรฮะ อะไรเนี่ย
อาจารย์โดนน้ำร้อนลวกมาครับเนี่ย
เอ้ยผ้าพันแขน
อ๋อไอ้
คาดเชือก
คาดเชือกไง
มวยคาดเชือก
อาจารย์เดี๋ยวท่าสวยๆสักท่าก่อน
โอ้เขาดูท่าสวยๆ
ดูท่าสวยๆ
เฮ้ยเดี๋ยวคาดเชือกหรือฟอยดูดี
ฟอยแม่งดิ
เฮ้ยแต่คนไม่ใช่ฟอยหรอก
อะไร
ตาแดงๆฉ่ำๆเงี้ยกัญชาแน่เลย อาจารย์สอนดูกัญชาป่ะ
อย่าทับถมเขาสิ
ไม่ใช่
เฮ้ยอยากดูแม่มวยไทย
แม่มวย
ดูท่าก่อนดีกว่าดูท่า
โอเคโอเค
หนุมานถวายแหวน
นี่
เฮ้ยมันไหวไหมเนี่ย
ไหวเห็นไหม หน่วยก้านต้องดีนะฮะ
โอ้ยกล้าม
เป็นไงฮะ เล่นกล้ามนี่เล่นเวททุกวันนะ
จริงป่ะพี่น้อย
เอามึงไม่เห็นแล้วกล้ามขึ้นเป็นซี่ๆเลยไหม
ซี่โครง
เล่นเวทไงเล่นนี่หนุมานถวายแหวน
หนุมานถวายแหวน ต่อไป
หนุมานถวายแหวน
เถนกวาดลานเถนกวาดลานเถนกวาดลาน นะฮะ
อุ้ยเฟ
มนโทนั่งแท่น
มนโทนั่งแท่น
โอ้
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่ไม่ใช่มณโฑนั่งแท่นอันนี้ฤาษีบทยาอะไรสัตว์
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย
ไม่ใช่มณโฑนั่งแท่น
ท่ามันแต่ละท่ากูเคยเห็นในโรงแรมเหรอ
แล้วก็มีแบบว่าไอ้ที่เหยียบขาปุ๊บแล้วศอกโป๊ะเลยมี
ไอ้นั่นไง ดับชวาน
อะไรนะ
ดับอะไรนะ
ชวานไหนล่ะ
ดับชวลา
เออดับชวลา
มานั่งนี่มานั่งนี่
โอ้โหแล้วดูศอกแม่งเดี๋ยวเหี้ย
อาจารย์
อาจารย์จะโชว์ให้ดู
ไม่ใช่คุณจะวิ่งมาวิ่งออกมาศอกเขาเดี๋ยวเขาจะทำท่ารับให้เลย
อ๋อ
อาจารย์ลองงี้ให้
นี่
ตัวนี้ดิอาจารย์โอเค
ไหวไหมฮะ
ไหว
เฮ้ยสตันจริงเปล่าเนี่ย
จริง
ไอ้เหี้ยทำไมมันยังไงวะเนี่ย
หลักเขาดี
โดยกูว่าให้อาจารย์ซักขาก่อนดีกว่ามั้ง
ไอ้เหี้ยสตันหรือสตาฟวะ
เห็นรูปร่างแม่งเหมือนรูปร่างมันเหมือนค้างคาวแม่ไก่มาก
คุณวิ่งมาเลยนะ
เฮ้ยดูสัตว์ค้างคาวแม่ไก่กระพือปีก
เก่งบานว่าคุณวิ่งมาเลยนะวิ่งแล้วเหยียบขาเนี่ยปุ๊บเดี๋ยวเขาจะลองรับว้าวไป ครับผม
เขาฐานเขาแน่นมาก
5 4 3 2มา
โอ้โห ตายไอสัตว์ตาย ขาหักมาแล้วมั้งไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไหว
ไหวเปล่าเนี่ย
คุณลองดีกว่าคุณเหยียบนี่คุณนั่งดีกว่าจริงนั่งดีกว่า
ได้
รอรับ
รอเลยนี่ดู
ไป ตั้งท่าสวยๆก่อน สวยไป
โอ้โห
ไอ้ท่าเนี่ยพอจะใช่
เฮ้ย
โอ้โห ไอ้สัตว์กล้าเหยียบหัวหน้า
ไหวไหมจ๊ะโอ้หอบไอ้สัสเดี๋ยวจะพักแป๊บหนึ่ง เหนื่อยเนี่ย เชื่อไหมเห็นหุ่นเขาแบบนี้นะ 4-5 คนนะลุมเขายังไม่มีความรู้สึกอะไรเลยนะ
เอาเขาไม่อยู่ฮะ
ไอ้ตีมาแล้วร้านข้าวต้มนี่ นี่เรื่องจริง
อย่างเงี้ยเหรอ
เอาเรื่องจริงเลยเรื่องจริงเลย
แผลทั้งตัวเนี่ย
แผลทั้งตัวเลย
ผมขอลองกับเขาหน่อย
เอาไปที่มึงจะแหมลองวัดกำลังกันได้
ตัน
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวสิไอ้เหี้ยโอ้โหเฮ้ย ให้ตั้งหลักก่อนไอ้ชัด ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมัน
เฮ้ยไม่ใจร้อนวะ
ก็ตั้งหลักก่อนดิ
ไหนบอกจาพนม
อยู่ๆเล่นทิมไปเลยได้
จุกเอาแบบคิวบูแบบ 4-5 คนลุมเขาก็สู้ไหวไหม
สู้ได้สู้ได้เฮ้ยไอ้ไม้มาได้ส่งแล้วไปเลยไปไปคนละแล้วไปเอานี่เอาไป
เฮ้ย
ไป
เฮ้ย
เอาไป
จาพนม
ไปเอาพอ
เอาไปเก็บ สมน้ำหน้าไอสัตว์จาพนม ขายบ้าอยู่ดีๆก็ไปจับมันมา
ไม่เอาเขา
ท่านจะได้รับความสนุกสนานได้ที่นี่ที่เดียว Right Comedy
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
อย่าลืมนะครับท่านอยากให้เราถกประเด็นไหนล้อเลียนอะไรนะครับเขียนคอมเมนต์ด้านล่างมาได้เลยนะครับเราจะจัดให้เต็มที่รับประกันความฮาสนุกสนานอย่างแน่นอนครับ